บริสุทธิ์ดีแล้ว ทานังเมปริสุทธัง กองบุญกองทานของข้าพเจ้านี้ บริสุทธิ์ดีแล้ว ทานังเมปริสุทธัง กองบุญกองทานของข้าพเจ้านี้ บริสุทธิ์ดีแล้ว ข้าพเจ้าขอถวายสร้างบุญกุศล ไว้กับตนเองณโอกาสบัดนี้ อิมานิ มะยังภันเต จตุปัจจยานิ จีวรานิ สังฆทานานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ จีวรานิ จตุปัจจยานิ สังฆทานานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิโต อาทีนันจา กาลกตานัง ปิยชนานัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าไตรจีวร จตุปัจจัย เครื่องสังฆทาน พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์โปรดจงรับ ผ้าไตรจีวร จตุปัจจัย เครื่องสังฆทาน พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อให้เป็นประโยชน์ และความสุข ความเจริญ ความรุ่งเรือง ความงอกงามไพบูลย์ ให้แก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนบุญนี้
ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนบุญนี้
ให้กับบิดามารดา ของข้าพเจ้า ที่มีชีวิตอยู่ ได้ป่วยอยู่ก็ดี จงได้รับส่วนบุญนี้ของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอแผ่บุญ ไปถึงพ่อแม่ของข้าพเจ้า ญาติพี่น้องของข้าพเจ้า ครอบครัวที่ล่วงลับไปแล้ว ของข้าพเจ้า ให้ได้รับส่วนบุญนี้ แม้ได้ไปจุติ ในที่ยากลำบาก ขอให้ได้พ้นจากที่ยากลำบากนั้น ข้าพเจ้าขอแผ่บุญกุศลนี้ ไปถึงเทพยดาทั้งหลาย อันมีเทพยดา ที่รักษากองบุญของข้าพเจ้า จงได้รับส่วนบุญกุศลนี้ และเหล่าเทวดาทั้งหลาย ที่รักษาพระศาสนา ตลอดจนถึงหมื่นโลกธาตุ จงได้รับส่วนบุญนี้ของข้าพเจ้า และข้าพเจ้าขอแผ่ส่วนบุญให้
ข้าพเจ้าขอแผ่ส่วนบุญให้
เจ้าบุญนายคุณของข้าพเจ้า
เจ้าบุญนายคุณของข้าพเจ้า
พ่อเกิดแม่เกิดของข้าพเจ้า จงได้รับส่วนบุญนี้ของข้าพเจ้า
จงได้รับส่วนบุญนี้ของข้าพเจ้า
และข้าพเจ้าขอแผ่ส่วนบุญนี้ให้
และข้าพเจ้าขอแผ่ส่วนบุญนี้ให้
เจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้า
เจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกิน
ที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกิน
เขาทั้งหลาย
เขาทั้งหลาย
ด้วยกายวาจาใจ
ด้วยกายวาจาใจ
ได้ผูกอาฆาตพยาบาทจองเวร
ได้ผูกอาฆาตพยาบาทจองเวร
แก่ข้าพเจ้ามา แต่ภพใดชาติใดก็ดี ได้แช่งชักหักกระดูก
ได้แช่งชักหักกระดูก
ได้แช่งด่าข้าพเจ้า
ได้แช่งด่าข้าพเจ้า
ได้อาฆาตข้าพเจ้า
ได้อาฆาตข้าพเจ้า
ข้าพเจ้าขออโหสิกรรม
ข้าพเจ้าขออโหสิกรรม
ต่อเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้า
ต่อเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินท่านทั้งหลายเหล่านั้น
ที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินท่านทั้งหลายเหล่านั้น
ด้วยกายวาจาใจ
ด้วยกายวาจาใจ
ที่ท่านได้มาเกิดเป็นคนก็ดี
ที่ท่านได้มาเกิดเป็นคนก็ดี
ได้เป็นหญิงเป็นชายก็ดี
เป็นหญิงเป็นชายก็ดี
ไปเกิดเป็นเด็กก็ดี
ไปเกิดเป็นเด็กก็ดี
ไปเกิดเป็นผู้ใหญ่ก็ดี
ไปเกิดเป็นผู้ใหญ่ก็ดี
จะอยู่ในที่ใดๆก็ดี
อยู่ในที่ใดๆก็ดี
จะเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ดี
จะเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ดี
จะเกิดเป็นผีเป็นเปรตก็ดี
จะเกิดเป็นผีเป็นเปรตก็ดี
จะไปเกิดเป็นเทวดาก็ดี
จะไปเกิดเป็นเทวดาก็ดี
ขอท่านเจ้ากรรมนายเวร
ขอท่านเจ้ากรรมนายเวร
ทั้งหลายเหล่านั้น
ทั้งหลายเหล่านั้น
จงได้อโหสิกรรม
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 ให้แก่ข้าพเจ้า
ให้แก่ข้าพเจ้า
ณ กาลบัดเดี๋ยวนี้เถิด
ณกาลบัดเดี๋ยวนี้เถิด
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอให้บุญกุศลนี้
ขอให้บุญกุศลนี้
ที่ข้าพเจ้าอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวร
ข้าพเจ้าอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวร
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
จงพ้นทุกข์โศกโรคภัย
จงพ้นทุกข์โศกโรคภัย
นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
ปราศจากทุกข์
ปราศจากทุกข์
โรคาพยาธิ
โรคาพยาธิ
ความวิบัติฉิบหาย
ความวิบัติฉิบหาย
ทุกทางกายทุกทางใจ
ทุกทางกายทุกทางใจ
จงปราศนาการไป
จงปราศจากการไป
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
จงเจริญมั่งมีสีสุข
จงเจริญมั่งมีสีสุข
ด้วยมนุษย์สมบัติ
ด้วยมนุษย์สมบัติ
ลูกสมบัติ
ลูกสมบัติ
ทรัพย์สมบัติ
ทรัพย์สมบัติ
ยศทรัพย์ยศสมบัติ จงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้า
จงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้า
คำว่ายากจนเข็ญใจ
คำว่ายากจนเข็ญใจ
ยากไร้อนาถา
ยากไร้อนาถา
ทุกขตะลำบาก
ทุกขตะลำบาก
อย่าได้บังเกิดมีแก่ข้าพเจ้า
อย่าได้บังเกิดมีแก่ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
จงประสบแต่ความสุขความเจริญ
จงประสบแต่ความสุขความเจริญ
รุ่งเรืองงอกงามไพบูลย์
รุ่งเรืองงอกงามไพบูลย์
ทั้งโลกนี้และโลกหน้า
ทั้งโลกนี้และโลกหน้า
ตลอดชาติอย่างยิ่ง
ตลอดชาติอย่างยิ่ง
แม้เกิดมาในภพใดชาติใด
แม้เกิดมาในภพใดชาติใด
ขอให้ได้พบพระพุทธศาสนา
ขอให้ได้พบพระพุทธศาสนา
ได้ศึกษาพระธรรม
ได้ศึกษาพระธรรม
ได้ปฏิบัติธรรม
ได้ปฏิบัติธรรม
และได้ดวงตาเห็นธรรม
และได้ดวงตาเห็นธรรม
ของพระพุทธเจ้า
ของพระพุทธเจ้า
ที่ท่านได้รู้แล้ว
ที่ท่านได้รู้แล้ว
ธรรมเหล่าใด
ธรรมเหล่าใด
ที่ท่านได้รู้แล้ว
ที่ท่านได้รู้แล้ว
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
จงเป็นผู้มีส่วน
จงเป็นผู้มีส่วน
ได้รู้ทั่วถึงธรรมนั้น
ได้รู้ทั่วถึงธรรมนั้น
ได้ถึงซึ่งพระ นิพพาน
ได้ถึงซึ่งพระนิพพาน
เป็นที่สิ้นสุดเถิด
เป็นที่สิ้นสุดเถิด
สุทินัง
สุทินัง
วัตเมธานัง
วัตเมธานัง
อาสวัคยาวหัง
อาสวัคยวหัง
นิพพานปัจจโยโหตุ
นิพพานะปัจจโยโหตุ
อนาคตากาเล
อนาคตากาเล
โหตุโนนิจจัง
โหตุโนนิจจัง
สาธุพร้อมกันสามครั้ง
สาธุ สาธุ สาธุ
อนุโมทามิ